แก้ว อภิรดีเต็มใจดันลูกสาวประกวดนางงามไม่ห้ามน้องเบลมีแฟนขอแค่อยู่ในสายตาผู้ใหญ่สวยได้แม่เบลเลลานีทศพรลูกสาวของแม่แก้ว อภิรดีภวภูตานนท์นักแสดงชื่อดังและพ่อออสโอภาสทศพรสร้างเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ไฟกะพริบจากการชิมลางประกวดนางงามครั้งแรกในชีวิตก็คว้าตำแหน่งมิสแกรนด์สระบุรี สองพันสิบเจ็ด มาครองกว่าจะสวมมงกุฎลงทีมข่าวบันเทิงถือโอกาสเปิดใจแม่แก้วน้องเบลกว่าจะมีสายสะพายติดกายผ่านเรื่องราวสุดดราม่าสุดเฮฮาตามประสาครอบครัวหรรษามาพร้อมความรักความผูกพันแน่นปึกต้องถามแม่แก้วทำหน้าที่ดันลูกสาวเข้าวงการเต็มตัวพี่แก้วคงจะใช่เพราะสปอนเซอร์หลักใหญ่อยู่ที่กระเป๋าแม่ให้น้องเบลประกวดตอนนี้ถือว่าเข้าวงการช้าไปหรือเปล่าพี่ไม่ได้ plan อะไรไว้ล่วงหน้าคือน้องเพิ่งเรียนจบอนาคตในการทำงานของเขาต้องเริ่มต้นจากการเรียนจบก่อนพอเรียนจบก็ต้องมี plan ชีวิตว่าเหมาะกับอะไรไปทางไหนพี่ก็ทำ plan ในชีวิตให้เขาเลือกเยอะมากแต่สุดท้ายสิ่งที่เราต้องเตรียมคือการเตรียมตัวในการก้าวเข้าสู่การทำงานของตัวเองหลังเรียนจบก็ต้องมีประวัติความสามารถในการเรียนปฏิบัติงานได้เขาควรจะมีประวัติที่ดีก่อนที่จะไปรับใช้บริษัทใดบริษัทหนึ่งเลือกให้น้องประกวดมิสแกรนด์การประกวดนางงามถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ท้าทายคนอาจจะมองว่าเกี่ยวยังไงกับการเรียนการโรงแรมเกี่ยวในเรื่อง service ความพร้อมของตัวตนถ้าคุณตั้งใจเริ่มต้นทำในสิ่งที่แตกต่างไม่ว่าจะเรื่องของการทดลองของอารมณ์ในการทนอารมณ์คนการปฏิบัติให้ถูกใจคนทุกอย่างนางงามคล้ายคลึงนะการทดลองงานการโรงแรมในมหาวิทยาลัยของเขาทำทุกเทอมอยู่แล้วมันมีการเรียนทฤษฎีปฏิบัติอยู่ตลอดทุกปีซึ่งทำให้เบลได้เรื่องราวแปลกใหม่ไปแต่ละที่บอสแบบหนึ่งสถานที่แบบหนึ่งรูปแบบในการบริการจัดการแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่เบลเป็นก็คือรูปแบบที่เบลเรียนแต่ในรูปแบบของการอยู่กับหมู่มวลชนรูปแบบของการต้องมีชาวไหวพริบการที่ดูแลตัวตนบางงานไม่จำเป็นต้องใช้ร่างทำแต่งานแต่อันนี้ใช้หมดใช้ครบถามว่าทำไมพี่ถึงอยากให้เขาลองเพราะเขาอ้วนมากในอดีตจากที่กลับมาจากฝรั่งเศสลูกพี่หายไปนึกว่าไปตกบ่อเนยบ่อชีสเพราะจากตัวบางผอมเป็นเลขหนึ่งกลับมากว้างกว่าเลขศูนย์ตกใจมากเราเลยให้เขาลดพอไปฝึกงานที่เชียงใหม่โรงแรมคุณตันสงสัยจะชื่นชมคุณตันมากตันสนิทซึ่งหลายคนเคยถามว่าลูกเราสนใจการแสดงไหม ก่อนที่เขาจะเรียนจบมีติดต่อแต่พี่แก้วอยากให้สนใจการเรียนก่อนค่าเทอมแพงหัวเราะจริงๆคนมาชวนตั้งแต่เล็กๆพี่แก้วที่ไม่ให้เพราะเขาไม่น่าจะมีวุฒิภาวะในการแยกได้เพราะว่าเราไปทำให้เขาเป็นเบบีเกินไปเบลคุณแม่จะอยากให้เรียนให้จบก่อนรับผิดชอบหน้าที่ในตอนเรียนให้เรียบร้อยแล้วเรื่องทำงาน พอเราประสบความสำเร็จในเรื่องเรียนแล้วเราก็จะได้ทำงานแม่อยากให้มีประสบการณ์มากๆก่อนจะต้องไปใช้ชีวิตจริงแม่เลยจับประกวดนางงามเตรียมตัวยังไงบ้างพี่แก้วการประกวดนางงามทำให้เขาผลักดันตัวเองเพราะคนที่อยู่รอบตัวเขาสวยๆทั้งนั้นเลยเขาจะต้องยืนอยู่ในเวทีเดียวกันเขาจะต้องรู้จักทำให้ตัวเขาดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้พี่แก้วไม่ได้กดดันเขาให้คนรอบข้างกดดันเขาเองจริงไหมคุณแม่ไม่กดดันเบลคุณแม่ไม่กดดันแต่แม่จะสอนว่าการมาประกวดครั้งนี้ไม่ใช่การแข่งขันมันคือการที่เราได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองที่เบลได้ไปยืนพร้อมกับเพื่อนๆอีกเจ็ดสิบหกจังหวัดเบลรู้สึกเป็นเกียรติมากได้ยืนอยู่ท่ามกลางคนสวยๆคุณแม่บอกให้มองผู้เข้าแข่งขันทุกคนว่าเป็นเงากระจกสะท้อนแล้วให้เรากลับมามองตัวเองว่าทำอะไรอยู่เขาไปถึงไหนแล้วแล้วเราพัฒนาไปถึงไหนเรายืนอยู่ที่จุดไหนคือไม่ได้ให้เปรียบเทียบว่าใครดีกว่าใคร แต่ให้เปรียบเทียบกับตัวเองว่าเราหยุดพัฒนาตัวเองอยู่หรือเปล่าแล้วเราต้องทำอะไรเพิ่มมากขึ้นไปอีกพี่แก้วนี่คือการเปิดประตูโลกที่แท้จริงโดยไม่มีแม่เพราะแม่ไม่มีความรู้เรื่องเหล่านี้มาเลยเบลแม่เป็นพี่เลี้ยงนางงามที่เก่งมากจริงๆเป็นกำลังใจที่สำคัญที่สุดเป็นทุกอย่างเป็นสปอนเซอร์หัวเราะถ้าไม่มีคุณแม่มีหลายครั้งที่ท้อการจะเข้ามาสู่จุดนี้ต้องฝึกฝนต้องอดทนมากถ้าไม่มีคุณแม่อยู่ข้างๆคงไม่สามารถผ่านปัญหาหลายๆอย่างมาได้ทำไมตัดสินใจไปประกวดมิสแกรนด์สระบุรีทั้งๆที่เกิดและโตกรุงเทพมหานครแก้วทางคุณปู่เป็นคนวิหารแดงสระบุรีญาติพี่น้องทางคุณพ่อเขาเบลญาติญาติบอกไปประกวดทำไมทางนั้นไกลประกวดจังหวัดเราสิได้กำลังใจจากญาติญาติฝั่งคุณพ่อเต็มเลยค่ะมีตำแหน่งค้ำคอต้องปรับเปลี่ยนตัวเองยังไงบ้างเบลในชีวิตก็ไม่เคยได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่สำหรับเบลจุดนี้ก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมาก ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองพัฒนามากๆถามว่ากดดันไหมไม่รู้สึกกดดัน แต่ที่กดดันจะรู้สึกไม่อยากทำให้คนรอบๆข้างผิดหวัง พี่แก้วสิ่งที่เปลี่ยนคือเมื่อก่อนเขาจะกินทุกอย่างที่ขวางหน้า เสื้อตัวบนทั้งหมดหยิบได้ใส่เลยและเบลไม่แต่งหน้า ผมก็ไม่หวี รองเท้าของใครก็ได้ใส่หมดไม่เคยซื้อเสื้อผ้าเองเลยใส่กางเกงพี่ชายกางเกงพ่อเสื้อแม่เธอใส่หมดเธอเป็นแนวฮิปฮอปเบลไม่ใช่คนชอบใส่เสื้อผ้าเอวสะโพกชัดเจนนอกจากโดนบังคับใส่ สิ่งที่เปลี่ยนก็เยอะอยู่เพราะตัวตนของเขาเป็นคนง่ายๆเป็นเด็กที่ลุกขึ้นมาแล้วไปเรียนทำในสิ่งที่มอบหมายสำเร็จน้องเบลได้ตำแหน่งมิสแกรนด์ตอนนี้พี่แก้วชื่นใจพี่แก้วชื่นใจที่ลูกผอมและชื่นใจที่ได้ตำแหน่งมาแต่เป็นความสามารถที่ไม่น่าเชื่อที่เกิดขึ้นพวกเราทุกคนตื่นเต้นอย่าว่าแต่พี่เลยครอบครัวเราเพื่อนๆตื่นเต้นมากพอเราเห็นความตั้งใจเขามันทำให้เราหยุดความตั้งใจไม่ได้ที่จะช่วยเขาพี่ต้องทำงานบ้านและนอกบ้านซึ่งกว่าพี่จะได้นอนตีสามถึงสี่เช้าก็ไปถ่ายละครเป็นดารารับจ้างและเป็นมือปืนพี่เลี้ยงนางงามรับจ้างคอสตูมซื้อของซื้อเสื้อผ้าเบลแม่เตรียมทุกอย่างให้เยอะมากพี่แก้วพี่ทำได้เพราะพี่ไม่ต้องกินทำได้เพราะต้องนอนน้อยและพี่ทำได้เพราะรักโอกาสเข้าวงการเต็มตัวเบลถ้ามีโอกาสไหนเข้ามายินดีรับหมดคือแม่จะบอกตลอดว่าอย่าหวังอะไรเดี๋ยวอาจจะเสียใจแต่ถ้าจะหวังอะไรหวังว่าเราจะทำได้ดีที่สุดแล้วไม่เสียใจว่าที่ผ่านมาทำไมเราถึงไม่ได้ทำให้เต็มที่ภาพตอนรับมงกุฎคนฟินเป็นภาพครอบครัวพี่แก้วบ้านเราไม่เคยห่างคำว่ากิจกรรมของลูกสักคนเดียวสมัยใหม่สื่อเยอะคนอาจจะมองว่าเราพรีเซนต์แต่จริงๆไม่ชีวิตจริงเป็นแบบนี้เวลาที่คนเห็นเลยว้าวแต่เราว้าวกันแบบนี้อยู่แล้วเบลเป็นนักกีฬาเยาวชนสเกตพี่แก้วพี่ออสยืนอยู่ในลานพร้อมรองเท้าสเกตเบลพ่อแม่ภูมิใจตั้งแต่ยังไม่ได้รางวัลภูมิใจตั้งแต่เราใส่แจ็คเก็ตของทีมชาติไปตอนนั้นแค่เก้าขวบค่ะการประกวดทำให้รู้ใจกันมากขึ้นรักกันมากขึ้นกว่าเดิมเบลจริงๆรู้ใจกันอยู่แล้วอยู่กับแม่ตลอดได้มีเวลาอยู่ร่วมกันมากขึ้นมากกว่าหนูเปลี่ยนจากหลังมือเป็นหน้ามือเลยดีกว่าแม่เนรมิตทุกอย่างให้หนูเป็นคนสบายสบายไม่ต้องมานั่งขัดผิวมีความสุขที่อ้วนแต่แม่จะเอาลูกแม่คืนยังห่วงอะไรลูกสาวคนนี้พี่แก้วห่วงหลายอย่างความสามารถหลากหลายก็จริงพูดได้สี่ภาษาเล่นกีฬาได้หลากหลายเขาชอบทำในสิ่งที่ไม่เคยทำเขาขอไปเรียนดีเจไปเรียนสแครชแผ่นชอบทำในสิ่งที่ไม่เคยทำนั่นคือสิ่งที่เขามองว่าเขาชอบแต่สิ่งหนึ่งที่เขายังไม่พร้อมและยังไม่ถึงกับชอบคือการอ่านหนังสือพิมพ์การอ่านข่าวสารบ้านเมืองการรู้เรื่องโลกทัศน์ของทุกด้านโลกวิวัฒนาการแม่ต้องมาสรุปข่าวให้ฟังมันเป็นสิ่งเดียวที่เด็กวัยนี้ชอบน้อยน้องเบลโตเป็นสาวมีหนุ่มๆมาจีบคุณแม่ห่วงไหมพี่แก้วเคยพูดกับเขาหนุ่มๆชอบอยู่แล้ว ใครจะอยากถือดอกไม้เหี่ยวหรือดอกไม้พิการไม่กลีบเดียวไม่มีใบไม่มีดอกความสมบูรณ์ไม่ได้เกิดจากหนุ่มที่มาจีบความสมบูรณ์มันเกิดจากความพร้อมของวัยการเรียนรู้กันและกันไม่มีใครอยากดูหนังฟรีต้องเป็นกุหลาบที่มีหนามจะให้คนอื่นมาปลิดเล่นทำไมพี่ไม่ยุ่งความสามารถทางด้านจิตใจมันบอกกันไม่ได้ว่าอะไรควรชอบหรือไม่ชอบแต่เราบอกได้ว่าดีไม่ดีแต่ไปบอกไม่ได้ว่าอยากเขาต้องวิเคราะห์เองเบลถ้าคุยจริงจังก็จะพามาให้ผู้ใหญ่รับรู้อยู่ในสายตาผู้ใหญ่พี่แก้วมีคนมาจีบคนคุยภาษาเดียวกันพี่พูดคำแรกยังอยู่ในวัยที่ต้องการเลี้ยงดูตัวเองให้ได้ก่อนทั้งคู่ช่วยให้กำลังใจกันในทางที่บวกเราจะมีแรงสู้กับทุกอย่างทั้งคู่คุณได้กำลังใจจากลูกเราลูกเราได้กำลังใจจากคุณคุณมีปัญญาเลี้ยงตัวเองเมื่อไหร่คุณก็จะมีปัญญาเลี้ยงคนอื่นลูกเรามีปัญญายืนได้ด้วยตัวเองเมื่อไหร่คุณก็ไม่ต้องมารับอะไรพิงหนักความรักที่ดีคือความรักที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันจริงใจกันมองบวกให้กันและกัน